เลขห้าตัวนี้นะครับนี่ นะครับ จับคู่นะครับก็จะเข้าชุดนี้นะครับนะ ผมเน้นให้วิ่งให้เด่นที่เลขศูนย์นะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้ารูดนะครับมาจริงๆนะครับก็ เข้าศูนย์ห้านะครับนะให้เป็นเน้นบนนะครับนะ นะครับอันไหนที่ผมกากบาทก็คือตัดได้อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับนะ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะ ดูเป็นแนวทางนะครับเราไปดูงวดที่สี่ เขาจะมาหรือเปล่านะครับนะในงวดที่สี่เขาจะมาหรือเปล่านะครับต้องดูกันนะครับ เหมือนไม่ชัดเลย ลม ลมลม สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับและเดต่อนะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ ก็เดินดี เป็นงวดที่สามนะครับนะ จะเป็นสูตรเก่านะครับเพื่อนๆนะสูตรเก่านะสูตรนี้ครับ สูตรนี้ผมให้เด่นไปที่เลขศูนย์นะครับก็มาเลขศูนย์จริง นะครับ นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวในงวดใหม่นี้ผมก็จะจับชุดสรุปให้ครับอันนี้เป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับนะก็มาดูกันนะ เราไปดูบินใบเก่าอันนี้ใบใหม่ของงวดใหม่นะครับอันนี้เป็นของงวดเก่านะครับของวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เป็นยังไงนะครับนะ ไปดูในส่วนของ ตัวเลขที่ผมให้ชนในงวดที่แล้วนะครับ มาชนอยู่ที่เลขศูนย์เนี่ยผมให้เด่นที่เลขศูนย์ก็ ถูกนะครับเพราะว่า เข้าที่เลขศูนย์นะครับนะ นะครับ ผลวันออก หก ศูนย์ ห้า หนึ่งหกนะครับนะ ก็มันจะเข้าไปที่เลขศูนย์ตัวนี้ นะครับ เข้าไปที่เลขศูนย์ตัวนี้และ เลขห้าตัวนี้นะครับนี่ นะครับ จับคู่นะครับก็จะเข้าชุดนี้นะครับนะ ผมเน้นให้วิ่งให้เด่นที่เลขศูนย์นะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้ารูดนะครับมาจริงๆนะครับก็ เข้าศูนย์ห้านะครับนะให้เป็นเน้นบนนะครับนะ นะครับอันไหนที่ผมกากบาทก็คือตัดได้อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับนะ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะ ดูเป็นแนวทางนะครับเราไปดูงวดที่สี่ เขาจะมาหรือเปล่านะครับนะ ในงวดที่สี่เขาจะมาหรือเปล่านะครับต้องดูกันนะครับ เหมือนไม่ชัดเลย ลม ลมลม นี่นะครับนะ แล้วก็อันนี้เป็น บินของสูตรนี้นะครับนะอันนี้เป็นสถิตินะครับอันนี้เป็น คิดคำนวณให้ไปพร้อมในตัวนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเข้าศูนย์ห้านะครับนี่ผมให้เด่นที่เลขศูนย์นะที่ขีดข้างล่างนะครับให้เด่นที่เลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ผลรางวัลออก หกศูนย์ ห้า หนึ่งหก งวดที่แล้วเนี่ยครับเจ็ดสองก็มานะครับ ศูนย์สาม สามศูนย์งวดที่แล้วนี้ให้สามศูนย์นะครับนะก็ ก็ถูกนะเพื่อนๆนะ นะครับนะเจ็ดสองก็มานะครับเนี่ยฮะ เป็นสองตัวบนนะครับตรงๆนะครับเพื่อนๆก็ ใช้ดุลพินิจนะครับนะสำหรับสูตรนี้ นะครับมาตรงๆนะครับ เดี๋ยวในส่วนของสูตรนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับนะ คำนวณไปพร้อมกันนะครับนะ เดี๋ยวจะไม่มี สถิติตัวนี้แล้วนะครับนะจะไม่มีสถิติแล้วครับแอดจะ ให้ใบนี้ไปเลยนะครับง่ายดีเนาะนะครับเนาะ อันนี้เป็น จะคัดเด่นให้อีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูกัน เอ่อ กับใบใหม่นะครับอันนี้เป็นใบเก่านะครับเนาะก็ ให้นะครับอันนี้เป็นใบเก่าครับให้เน้นที่เลขศูนย์นะครับเด่นบนที่เลขศูนย์ให้เน้นที่เลขศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์นี่ผมให้ตัดทิ้งนะครับที่กากบาทแล้วก็เป็นเก้าศูนย์ สองศูนย์นะครับจับรูดจับเด่นซื้อหาลอตเตอรี่ไว้นะครับก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับนะก็อาจจะเยอะนะครับ นะเดี๋ยวงวดนี้นะครับแอดจะทำให้น้อยชุดที่สุดนะครับก็ลองดูว่า จะสามารถทำให้น้อยชุดได้หรือเปล่านะครับนะก็ต้องดูกัน มาดู อันนี้กับอันนี้ใบเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้กับใบนี้ใบเดียวกันอันนี้เป็นสถิตินะครับหน้านี้อันนี้เป็นสูตรคำนวณแล้วก็จับคู่พร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปจับคู่นะครับ สูตรวิธีคำนวณพร้อมๆกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สูตรการคำนวณของผมนะครับเป็นสูตรคิดง่ายๆนะครับนำมาแบ่งปัน นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้นนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับนะ ทุก ยอดที่ท่านดูนะครับทุก ท่านที่ท่านดูเป็นเงิน วิวนะครับเนาะก็ได้รายได้จาก การเปิดสร้าง YouTube นะครับเนาะอยากให้เพื่อนๆนั้นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะ ถ้าใจท่านก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ ของเมื่อวานนะครับผมก็มีแจ้งเตือนว่า เอ่อมีคนกดรายงานนะครับว่าผมหลอกลวงนะครับนะความเข้าใจผิดนะถ้าคนติดตามจริงๆจะรู้ว่าผมให้สูตรไปแล้วนะครับมันเป็นสูตรเก่าเลยสูตรนี้นะครับนะแล้วอีกหนึ่งใบเนี่ยใบนี้นะครับ ผมก็เป็นใบเก่านะครับเนี่ย มันก็เป็นใบเก่านะครับ สูตรเก่านะครับผมไม่มาหลอกลวงนะครับเนาะ ก็ไม่น่าจะทำร้ายกัน ในลักษณะนี้ครับคุณไม่ชอบคุณวิธีคุณที่จะไม่ต้องเห็นผมก็มีกดน้อยลงนะครับนั้นก็บล็อกผมทิ้งไปแค่นั้นเองคุณก็เห็นแล้วนะครับก็ไม่ได้เจอกันแล้วนะ ผมก็หาเงินผมไม่ได้เรียกเก็บเงินนะครับผมนะครับ เ เปิดสร้างรายได้จาก การ ลงคลิปนะครับนะผมไม่ได้เรียกเก็บอะไรทั้งสิ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างผมลงทุนเองนะครับนะ นะครับสมุดปากกานะครับผมก็ลงทุนเองนะครับไม่สมควรที่จะมาทำร้ายกันหาสร้างรายได้ที่ถูกต้องนะครับผมไม่ได้หลอกลวงนะผมให้กดออกเสมอนะครับเอาทีนี้ไปดูในส่วนของสูตรนี้กันนะครับ เพื่อนๆนะครับจะในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆต้องมีนะดูดีๆครับในสูตรนี้เพื่อนๆต้องมี ตัวเลขที่ต้องบวกไว้คือบวกเลขคงที่คือเก้านะครับหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับแล้วก็มีบวกหนึ่งบวกห้าบวกสามบวกสามบวกหนึ่งบวกห้านะครับเป็นเลขคงที่ที่ต้องบวกเพื่อหาค่าของตัวเลขที่ตำแหน่งนะครับไปดูในส่วนของงวดนี้กันนะครับ สูตรหลักสิบนะครับ ดึงหลักหมื่นลงมานะครับ นะครับ ใช้หลักพันนะครับสองครั้งนะบวกไว้เลยนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับ แล้วก็ดึงศูนย์มานะครับสองบวกสี่เป็นหกนะครับหกไปบวกเก้านะครับก็ ก็จะเป็นห้านะครับนะ หกบวกเก้าเป็นห้า นะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสาม เป็นเจ็ดนะครับนี่คือตัวเลขที่เราได้ในหลักสิบนะครับนะ จะซ้ำให้สีแดงนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า คือเลขคงที่ต้องบวกนะครับอ่ะ เราได้มาแล้วนะครับหลักสิบนะครับ นี่คือสิบบนนะครับ ไปดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับ ดึงสองลงมานะครับ ดึงหลักร้อยสามครั้งนะหกสามเป็นสิบแปดนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ ใส่ห้ามานะครับนะ เลขคงที่นะครับมาเป็นเลขคงที่ต้องบวกนะครับมานะครับอ่ะ เดี๋ยวสมการแดงให้ครับจะได้ดูชัดๆนะ อันนี้คือหน่วยบน นะครับ คือหลักหน่วยบนนะ มาดูนะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์ นะครับศูนย์ไปบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกแปดก็จะเป็นสามนะครับ สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่นะครับสี่บวกห้าคงที่เป็น เก้านะครับ เพื่อนๆเห็น ตัวเลขที่ชนหรือยังนะครับนะ นะครับชนมีสิทธิ์มาได้และไม่มานะครับนั้นตัวชน นะครับก็คือเลข สี่นะครับ ตัวที่ชนเนี่ยคือเลขสี่ คือตัวนี้นะครับนะดังนั้นนะครับ มันจะต้องเป็นเลขเด่นนะครับนะ เด่นบนนะครับ ฮะ วันนี้จะมาหรือเปล่าฮะสองงวดแล้วที่ผมให้ให้ตัวชนเป็นเลขเด่นก็คือ เอ่อให้ผมเอาตัวชนเนี่ยสองศูนย์เนี่ยมาเป็นตัวเด่นนะครับนะจะสี่หน้าหรือสี่หลังก็ได้อย่างเงี้ยนะครับนะ เด่นบนในงวดนี้นะครับคือเลขสี่นะ นะเด่นบนนะครับ วิ่งนะครับนะวิ่งก็ได้นะครับนะก็อยากให้เพื่อนนั้นลอง พิจารณาตรงนั้นกันดูก็แล้วกันนะครับ นะ ตัวที่ชนคือเลขสี่นะห้าหกหนึ่งสี่เจ็ดสามสี่เก้านะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเราพาไปดู เอ่อ เข้าโค้งของตัวเลขงวดนี้กันนะครับอ่ะ เด่นบนนะครับวิ่งนะครับเลขสี่นะครับอ่ะ นี่นะครับ ต่อไปจับชุดนะครับอ่า จับชุดนะครับตั้งนะครับ ตั้งห้ามานะครับทั้งหมดสามครั้งครับห้า ห้าสอง ห้าสามนะครับ หกหนึ่งหกสองหกสาม หนึ่งสองสามนะครับ สี่ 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 เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับจับคู่นะครับห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้านะครับ หกสาม หกสี่ หกเก้านะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับ สี่สามสี่สี่สี่เก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับมันก็จะได้อยู่ในชุดนี้นะครับนะทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าชุดนะครับสิบห้าชุดนะครับแอด ให้เพื่อนๆนะครับ ตัวที่ขีดตรงนี้นะครับคือตัวเด่นในของเลขสี่นะครับ จากสิบห้าชุดเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุด นะครับนะ ดังนั้นนะครับเป็นสองตัวบนตรงๆนะครับนะอ่ะ นะครับชุดนี้เน้นบนนะครับนะ ครับเน้นบน นะครับเดี๋ยว คัดสรุปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอสจะเอามาให้ดูนะครับว่า ตัวใดทั้งหมดเนี่ยตัวใดน่าลุ้นมากที่สุดนะครับนะ แล้วก็หลักร้อยด้วยนะครับหลักร้อยนะครับ เอสให้ไปที่ รู้อยู่ไหน หลักร้อยนะครับ เอส ใบเก่านะครับ หลักร้อยให้เด่นที่สามกับแปดนะเดี๋ยว แอดจะพาจับคู่ดูนะครับนะจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวให้เป็นในคลิปต่อไปนะครับแอดจะยังไม่จับชุดสรุปให้นะครับแต่ให้เป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนนะครับนะ นี่นะครับที่ขีดเส้นใต้นะครับ คือกลุ่มของเลขสี่นะครับเด่นในสิบหน่วยเนาะสี่ไม่มานานแล้วหรืออาจจะมางวดงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะทุกอย่างนั้นก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับเนาะนะครับดุลพินิจของท่านในการรับชมและนำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนๆก็หาไว้ก่อนครับจับเด่นสี่นะครับวิ่งบนสี่นะครับจับสี่ สาม สี่ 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 เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า สี่นะครับให้ดูเป็นทางให้ท่านเลือกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อเอ่อช่วงใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะมาทำชุดสรุปคัดสรุปบนให้นะครับนะอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะครับนะอันนี้แอดจะไม่เขียนให้แล้วนะ เนี่ยครับเป็นสูตรเก่านะครับศูนย์ห้านะครับเลขเด่นก็ชนกันอยู่ที่เลขศูนย์ก็มาเลขศูนย์นะครับนี่นี่เป็นสูตรเก่านะครับนี่อยากให้เพื่อนๆดูกันนะครับใหม่เก่านะ ไม่มีโกหกนะครับเป็นสูตรเก่านะครับจับเน้นให้ไปเลยนะครับอ่ะก็นะครับ นะครับเน้นบนนะครับ เอ่อ เขียนตรงนี้นะครับขีดเส้นใต้เนาะขีด เส้น ใต้นะครับนะสิบ นะครับนะขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ขีดเส้นใต้นะครับคือเน้นนะครับมานะครับอ่ะ ก็ให้เพื่อนดูเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงแต่เท่านี้นะก็ขอสวัสดีครับ